สวัสดีค่ะทุกคนนะคะก็อยู่กับฟิล์มอีกแล้วนะคะหลังจากที่ฟิล์มเนาะลงคลิปไปนะคะก็มีน้องๆนะคะมาคอมเมนต์บอกว่าพี่ฟิล์มทำ react รายการ The Wall Song ให้หน่อยนะคะเป็นรายการที่จะมีนักร้องที่ไม่รู้ว่าใครอยู่หลังกำแพงแล้วก็จะร้อง featuring กันนะคะซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะคนที่เป็นนักร้องหลังกำแพงของพี่ซานิก็คือ JACKIE อีกแล้ว เออก็คือจะมา react JACKIE อีกแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะไป react เพลงที่ JACKIE นะคะไปเป็นนักร้องหลังกำแพงให้พี่ซานิให้ดูกันแล้วก็วันนี้นะคะโฟโนล็อกก็เพิ่งลง Behind ก็คือเหมือนเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเราจะ react ไปทั้งหมดสองคลิปเลยนะคะก็ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าสองคลิปนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะไปดูกันเลย ไปค่ะคลิปแรก ส่วนตัวคือชอบพี่ซันนี่มากๆอ่ะแล้วแบบโดนมาจับคู่กันอ่ะ
ใครอ่ะใครอ่ะ
ตอนเห็นเงาก็คือแบบ
อะไรเข้าใจ
แจ็คกี้อ่ะ
เป็นคนรัก
ชอบพี่ซันนี่มากเลยอ่ะ
คือเรียนรู้กันและกัน
แอบอิจฉานิดนึงนะ
แต่จะใครคนหนึ่งไม่ใช่ตัวจริง ก็คงต้องจากกัน
เงาคือใช่อ่ะทุกคน
เหมือนดังเรื่องเธอกับฉัน
เพลงสองรักนะคะ
เฮ้ยเขาต้องหล่อแน่ๆอ่ะ
หล่อแน่ๆอ่ะ คือเงาคือใช่อ่ะคือท่าคือใช่อยู่แล้วอ่ะ
ทนเจ็บและยอมรับ เมื่อเธอได้เจอ
แค่หางเสียงก็รู้แล้ว
ฉันถึงต้องไป แต่มาวันนี้เธอมีเรื่องราวมากมายที่ฟังไม่เข้าใจ ยิ่งฟังยิ่งทรมานฉัน เธอบอกเหตุผลที่หยุดความรักระหว่างฉัน
ใครเป็นทไวไลท์แล้ว
เพราะเธอไม่รู้ว่าเธอรักเขา
ไม่รู้นี่คือแบบ ไม่ได้เลยนะ
มากกว่าไหม
มันชัดเจนมากอะ
ตัวปลอมอย่างฉันก็ยังคงรักบอกอย่างนี้ได้ไง อย่าปล่อยให้หวังกันอีกเลย
ภูมิใจอะภูมิใจในตัวเมนของตัวเองอะ
มีใครยอมทนบ้างไหม ลืมตาตื่นมาสักทีจะสองหัวจิต
อืมความรู้สึกเหมือนแบบ
ลืมสักทีเถอะเรา สองรักฉันรับไม่ไหว
น่ารักมาก
เธอมีแต่ใจให้ไปสองรักถึงเขาและฉัน ฝันไปหรือเธอมีใคร ยอมทนบ้างไหม ลืมตาตื่นมาสัก
เฮ้ยเห็นนะ ใช้ไมค์ของที่แฟนคลับทำให้ด้วยอ่ะ ชอบจัง
เธอบอกเหตุผลที่หยุดความรักระหว่างฉัน เพราะเธอไม่รู้ว่าเธอรักเขามากกว่าไหม ตัวปลอมอย่างฉันก็ยังคงรักบอกอย่างนี้ได้ไง
ชอบพี่ซันนี่อ่ะ
หวังกันอีกเลย
แจ็คกี้หันเร็วไปอ่ะ <laughs> โอ้ยน่ารักอ่ะ
ตื่นมาสักทีเธอสองหัวจิตหัวใจอย่างนี้เลือกสักทีเธอเอา สองรักฉันรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจไปทั้งสองรักทั้งเขาและฉันฝันไปหรือเธอมีใคร ยอมทนบ้างไหม ลืมตาตื่นมาสักทีเธอสองหัวจิตหัวใจอย่างนี้เลือกสักทีเธอเอาสักทาง
โอ้ยอิจฉาพี่ซันนี่อ่ะ โอ้ ใจติ่งมันฟูนะ
สองหัวจิตหัวใจอย่างนี้ เลือกสักทีเธอเอา สักทาง
กรีดการ์ดไม่หยุดโอเค เหลืออีกคลิปหนึ่งนะคะเป็นคลิปเบื้องหลังนะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อกว่าเนาะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกทุกคน
หน้ากากคุ้นๆนะเหมือนตอนเดอะแมสเลย
วันนี้นะครับผมอยู่ที่เวิร์กพอยต์นะครับ เอ่อมารายการร้องข้ามกำแพงนะครับผมก็ ต้องปิดบังหน้าตา ใส่เสื้อคลุม ใส่หน้ากากห้ามให้คนอื่นรู้นะครับว่าผมเป็นใคร เดี๋ยวตอนนี้ก็เราจะเข้าไปซ้อมร้องเพลงข้างในสตูนะครับผม โอเคเจอกันในสตูนะครับ
เหมือนอันนี้โอ้ยน้องซน ชอบความเดือดอ่ะ ต้องแมวเหมียว
ทนเจ็บและยอมรับมา เมื่อเธอได้เจอตัวจริง กว่าฉันถึงต้อง
ตอนนี้นะครับก็ ซ้อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซ้อมไปทั้งหมดสองรอบ
สองรอบเดียวเองเหรอ อ๋อสองรอบ
ไม่คิดว่า จะตื่นเต้นขนาดนี้
นี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
แล้วเจอกัน
อ๋อ หล่อมาก น่ารักมาก อะไรวะเนี่ยอ๋อ
เก้าสามสี่สองสองสอง ไม่ไหวแล้ว อยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้าน เหมือนมาส่งลูกมางานโรงเรียนเลยอะ
นี่นะฮะห้ามมองนะนี่ครับ ให้ไกลขอช็อตไฟก่อน ได้ครับ
เหมือนส่งลูกไปงานโรงเรียนจริงๆนะเนี่ย เบื้องหลังฉันชอบเบื้องหลังมากๆฉันชอบ
ตอนนี้นะครับก็
โอ้ยอย่าใกล้
ถ่ายรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรายการร้องข้ามกำแพง
อย่าใกล้
ทางช่องเวิร์คพอยท์ นะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปติดตามดูกันได้นะครับก็วันนี้นะครับก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่า
อย่าใกล้แบบนี้
เอ่อเป็นครั้งแรกเลยที่มารายการนี้แล้วก็ เหมือน เราจะต้องมาฝึก skill การโกหกการแถอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
อ
ได้แต่ยิ้มแล้วก็เออเอออออยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมร้องข้ามกำแพงเวิร์คพอยท์นะครับ
ี จบแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะกับการ react ทั้งสองคลิปนะคะ ก็คือตอนแรกเซอร์ไพรส์มากๆนะคะเซอร์ไพรส์ที่คนที่แบบมาในรายการที่เราก็เออก็ดูนะ กลายเป็นเมนของตัวเองเป็นแบบคนที่เราชื่นชอบมามันก็เซอร์ไพรส์นิดนึงนะคะ รู้สึกภูมิใจมากๆที่ลูกฉันมีงาน <laughs> ถึงจะเป็นยุคโควิดแต่ลูกฉันยังมีงานนะคะ ก็ดีใจมากๆนะคะ ที่น้องได้ไปออกรายการที่ใหญ่ขนาดนี้ เพราะว่าทำให้หลาย ๆ คนนะคะ รู้จักน้องมากขึ้นคือแบบ ไม่มีอะไรนอกจากคำว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆนะคะ ในความสามารถอะเราไม่ติดอยู่แล้วน้องมีความสามารถจริง ๆ ไม่งั้นฟิล์มก็คงไม่ติดตาม คงไม่บ้าคลั่งขนาดนี้นะคะ ความน่ารักอะคือชอบดูเบื้องหลังนะคะ ถึงในรายการน้องจะดูไม่ค่อยพูดหรืออะไรเงี้ยแต่ฟิล์มอะชอบดูเบื้องหลังมากๆ แล้วตอนแรกก็แบบคิดแหละว่าเออโฟนหลอกก็คงจะต้องทำ behind แหละ แต่ว่าแบบไม่คิดว่าจะลงวันนี้เลยนะคะ โอกาสในการอัดคลิปพร้อมกันไปเลยนะคะ ก็สองคลิปอยู่ใน อี พี นี้ไปเลยนะคะ อ่ะใครที่ดูแล้วรู้สึกยังไงนะคะ รู้สึกเหมือนฟิล์มไหมนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ฟิล์มด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย